ไรละ10 ตัน
ได้อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนมาก
เกินมันได้อยู่แล้วไรละ10 ตัน
เอา ผมบอกว่าคืน บ้านเฮาอันส่วนมากได้เต็มที่ก็ว่าเกิน5 ตัน 6 ตัน
เกิน5 ตัน
ไร่หนึ่งอะนะบ่เกิน5 ตัน
ผมว่าใส่ปุ๋ยครับ
จ้ะ
เต็มที่ก็บ่เกิน5 ตัน 6 ตัน
อ่ะเราเห็นคือจังมื้อนี้ที่เฮาควัดเบิ่งกันมาเนี่ยคิดว่าจะได้หลายปานใดได้เพิ่มบ่
ผมว่าบ่ต่ำ10 ตัน 10 ตันขึ้นเนี่ย
10 ตันต่อไร่อะเนาะ สุดยอด
แต่ว่าหัวมัน
อ๋ออันนี้ที่บ่ซ่อม อันนี้ที่ไม่ตาย4 เดือนเหมือนกัน
ระเบิดดิน
นะ
ดินแตก
โอ้โห
ระเบิดดินเนี่ย
ใช่ไหม
หัวประตันแขนนี่ ปั๊บ
คุณน่ะ
ดินมันแตกเลยอะนะ
4 เดือนครับโสมแดง
โอ้
อันนี้ปลูกยันเมษาหลังสงกรานต์
โอ้
ตายอยู่
ดูดิโอ้ กว่าจะถึงตอนคู่กับ
โห
โอ้หัว
หัวมันใหญ่เหรอตัวนี้
โอ้ยเหรอ
โอ้โหมันใหญ่พอถอนเลยได้นั่น เอ้า
เฮ้ยท่านดูดิหัวนั่นน่ะ
นั่นนะหัวนั่นน่ะนะใหญ่คักคือข้างนะ
โอ้ยหัวนี่ไหม
อือหือ
ว้าว
โอ้ย
เอาตัวนี้เลยป่ะ
พอวางว่าพ่อกูแล้วว่าซั่น
โอ้ สมบูรณ์บ้างสมบูรณ์อีกทีนึงแป้งมันจะดี
โอ้ยบ่มีการ
เนี่ยแป้งมันจะได้ดีแป้งมันจะได้มีน้ำหนัก
อ้อยก็บ่ปลูก
ใครเป็นผู้อื่นเพื่อนกู้ได้นั่น
จังว่าหอนเงินนะพ่อเนาะ มันหัวใหญ่อันนี้ใหญ่ยังคักเลยพ่อมือ นะ
นี่แหละครับ นี่ผลิตภัณฑ์นี่แค่นี้เองครับเนี่ย800
ถ่ายท่าน เอามือเอาสีหน่อยดิ
ย่ามเฮา
ชุดเนี่ย
สีหน่อยดิ
ย่ามเฮาฉีด
ชุดนี้ครับชุดนี้ครับ800 800เต็มที่880ครับ
ดูหัวมันด้วย
ดูหัวมันครับ
ดูหัวมันโอ้โหมันเท่ากับขวดโสมแดงเลยได้นะ
คุ้ม คุ้มเกินคุ้ม
ดึงหักหัวนะท่าน
เนี่ยฮะ
หักมาเลย
ปลูกหลังสงกรานต์
หักได้ปะ
โอ้โห โอ้ย
ยาวด้วยครับยาวด้วย
แป้งก็ได้น้ำหนักก็ได้
มันยาวด้วยเหรอ
ไปไกลอีกต่างหาก
ครับ
ครับเนี่ย
มันจะเท่าขวดโสมแดงเลยนะท่าน
โอ้
ระยองหัวมันถึงยาว
นี่อันนี้มันระยองอันนี้
พันระยอง ครับนี่
อันนี้ก็สามได้เพียงนี่
เลย นี่โอ้ โอ้ตาย